เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตุ๊กยายไก่อะตุ๊กผู้หญิงผู้ชาย
ฮะ
ตุ๊กผู้ชายปะ
ตุ๊กผู้ชาย
ต้องถามตอนไหนปะ
เดี๋ยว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 
ใช่ปะ
เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ่ะ
ใคร ใครตุ๊กไหนตุ๊กนี่ลูกใคร
หนูก็ไม่ ก็ก็เมื่อก่อนอะ
ชื่อยายเครือยายเครือจำได้ไหม ถามแป๊ดเดี๋ยวไปถามไปถามป้าแป๊ดให้
แต่ในนี้ไม่มีคน
ในนี้ไม่มีเหรอครับผมป้าเครือนี่ยังมีชีวิตอยู่ไหมตอนนี้
มีแต่ว่า
หรอ
เขาอยู่ซอยนู้นซอยจะสั่นนั้นเนื้อ บ้านที่ขายของอ่ะชื่อเครือ
ถ้าถ้าเจาะพิกัดโรงแรมได้อะอาจจะไปขอประวัติพนักงานที่อาจจะมีน้อยนิดความหวังของเรา
อืมถ้าบอกว่าเป็นนักร้องอะ
เราอาจจะเก็บประวัติพนักงานนักร้องแต่ก็เป็นนักร้องอีกอะเนาะ
เออ
ไม่ใช่พนักงานที่
ไม่แต่ว่าพ่อเคยเป็นพนักงานเสิร์ฟใช่ป่ะพนักงานเสิร์ฟจะมีประวัติไหม
อ๋อ
ต้องลองโทรถามปอนอีกทีว่ามันคือริเวอร์แควอะไร
เอ่อพี่โทรไปถามเขาเลยว่าวันนั้นตอนนั้นที่เขามา เขามาที่ตำบลอะไรแน่
ปอน
ฮัลโหลพี่ว่าไงพี่
พี่จะถามข้อมูลปอนนิดนึงตอนครั้งสุดท้ายอ่ะปอนมามาตอนที่บอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ยที่มาถามหายายเครือแล้วมีคนบอกว่ายายเครือย้ายบ้านไปแล้วเนี่ยตอนนั้นปอนมาที่ไหนจำได้ไหมขอแบบชัวร์ๆเลยว่าขี่มาซอยไหนตรงไหน
มาที่ หัวน้าอะไรพี่สอบประกาศมาได้เลยพี่
แล้วมันคือตรงไหนล่ะ มันอยู่ใกล้วัดหรือใกล้โรงเรียนใกล้อะไรไหม
มัน location ที่ว่า ผมส่งเลยพี่เพราะว่ามันเข้าซอยไปไม่ลึก
พี
เดี๋ยวนะ
ปากกามาซอยซอยหนึ่ง
่พี่พี่ปอนพี่ปอน ตอนเนี้ย พี่ตอนเนี้ยพี่ลอง search ในโทรศัพท์พี่ได้เลย
อืมผกาแก้วที่เขาส่งมาคือผกาแก้วไม่มีผกามาศผกาแก้วงั้นก็คือหมู่บ้านผกาแก้วถูกไหม
ไอ้คำ อ๋อผกาแก้ว
ใช่ใช่พี่
อืมอ่ะโอเคโอเคอ่ะแล้วแล้วยังไงต่อแล้วแล้วเข้าไปที่หมู่บ้านแล้วทำยังไงต่อครับ
เข้าไปประมาณกลางซอยพี่ มันจะมีบ้านพี่ที่ว่าเขา เขาเคยส่งน้ำแข็งครับบอกบ้านพี่น้อยอ่ะเขาจะรู้จักบ้านบ้านยายเครือ
อ่ะโอเคโอเค
เดินหน้ากันต่อกับภารกิจตามหาแม่ให้ปอนนะครับ หลังจากตอนที่แล้วเราพยายามควานหาเบาะแสที่ชุมชนหัวนาตำบลปากแพรกอำเภอเมืองกาญจนบุรี แต่อาจเป็นเพราะความคลาดเคลื่อนของชื่อหมู่บ้านทำให้เราตามหาเบาะแสไม่เจอ แต่ตอนนี้เมื่อระบุ location ได้ชัดเจนแล้ว ทีมงานก็พร้อมลุยกันต่อครับ มุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านผกาแก้วทันที ขออนุญาตถามข้อมูลหน่อย คือมีลูกชายเขาจะตามหาแม่ แล้วเขาขอให้เต้ยเนี่ยช่วยตามหาแม่ให้หน่อย เขาเขารู้แค่ว่าแม่เขาเนี่ยเคยมามีแฟนอยู่ในหมู่บ้านผกาแก้ว ใช่ แล้วแล้วแฟนใหม่ของแม่เขาเนี่ยชื่อตุ๊ก ลูกยายเครือ แล้วคนที่จะรู้จักยายเครือบ้านยายเครืออยู่ที่ไหนเนี่ยคือบ้านคนชื่อนา เอ้ยชื่อน้อยกับคนชื่อบิว
น้อย
ที่ขับรถส่งน้ำแข็งอยู่ในซอยหนึ่งอะไรเงี้ย ซอยหนึ่งหมู่บ้านผกาแก้ว
ถ้าถามถ้าถามถ้าถามญาติ
คุณไหม
เออ
ส่งน้ำแข็งอยู่ในตลาดชื่อน้อยอะไรเงี้ย
มันก็มีส่ง เอางั้นก็ต้องรอแม่ผมอีกคนนึง
รอแม่ผม
อ๋อ
เพราะแม่เพราะเพราะเพราะผม
อีกคน
เพราะแม่เขาจะ
อยู่ตั้งแต่หมู่บ้านเปิดเลยครับ
อ๋อ
แม่เขา
บ้านผมอยู่
อยู่ตั้งแต่หมู่บ้าน
จะรู้จักคนใน
บ้าน
เปิด
ตลาดเยอะไงคน
เนี่ยเนี่ยคือบ้าน
โทรถามได้ไหม
เก่าๆอ่ะ
เขาไปไหนแล้วตอนนี้
ได้
แม่ผมไปซื้อของอยู่ครับ
ไปซื้อของอยู่
อ้าวเหรอ
ชื่อยายเครือยายเครือจำได้ไหมอืมถามพี่แป๊ดเดี๋ยวไปถามไปถามป้าแป๊ดให้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เต้ยรอตรงนี้นะเดี๋ยวผมไปถามป้าแป๊ดป้าแป๊ด
ไปไปด้วยได้ไหม
ไปด้วย
อ่าได้ครับ
โอเค มีผักกาแก้วเดียวใช่ไหม
ค่ะใช่
กี่ปีแล้วครับหมู่บ้านนี้
โหนาน
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
ตอนนี้เราต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมที่บ้านป้าแป๊ดครับ ซึ่งเป็นบ้านหลังแรกๆที่เข้ามาอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ หวังว่าป้าแป๊ดจะเป็นผู้จุดแสงสว่างให้กับเส้นทางภารกิจตามหาแม่ให้ปอนได้นะครับ โอเคจ้า สวัสดีนะครับ ขออนุญาตนะ เต้ยนะครับ เต้ยทำรายการตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับผม มีลูกชายเขาขอให้ทางรายการช่วยตามหาคุณแม่ให้หน่อย ข้อมูลแม่เขาเนี่ยเขารู้แค่ว่าเขาไม่รู้เลยว่าแม่เขาเป็นคนบ้านเกิดที่ไหน
อ๋อ
แต่ว่าเขารู้แค่ว่าตอนที่แม่เคยพามาเที่ยวครั้งหนึ่งเนี่ยคือพามาเที่ยวบ้านแฟนใหม่ของแม่ ซึ่งแฟนใหม่ของแม่เนี่ยชื่อตุ๊ก เป็นลูกชายของยายเครือ
คนอยู่เมืองกาญนี่เหรอ
ใช่ อยู่ในอำเภอเมืองอะไรอย่างเงี้ย
อำเภอเมือง
ใช่ พอจะคุ้นๆไหม ในหมู่บ้านผกาผกาแก้วนี้มีใครชื่อยายเครือไหมครับผม
มีป้าเครือก็มีซอยนู้นน่ะซอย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 จะสั่นวันเดือน
ฮะ
นั่นทีนี้ไม่มีคนชื่อเครือ
ในนี้ไม่มีเหรอครับผม ป้าเครือนี่ยังมีชีวิตอยู่ไหมตอนนี้
มีแต่ว่า
หรอ
เขาอยู่ซอยนู้นซอยจะสั่นวันเหนือบ้านที่ขายของอ่ะชื่อเครือ
เพราะว่ามีเครือเดียวอยู่ในเขตชุมชนนี้แหละใช่ไหมแต่ไม่ใช่ในหมู่บ้านนี้
ไม่ใช่อันนี้เครือ
แล้วบ้านคนชื่อน้อยกับบิวที่ขายน้ำแข็งอยู่ใน
ถ้า
ส่งน้ำแข็งอะไรเงี้ยใน
ตลาด เออ
น้ำแข็ง
ใช่
น้ำแข็งน้ำแข็ง ไม่มีอ่ะในเนี้ยไม่มี
หรอ
ปากกาแก้วนี่ไม่มี
โอเคงั้นงั้นขอเครือก่อนก็แล้ว
เลยเนาะ
อ่า
กัน
เอ้
ไปหายาย
ถ้ายังไม่ได้เครือก็
ยต้อง ไปไปเครือก่อนเขาชื่อเครือแต่ก็ไม่รู้นะว่า
ครับ
ลูกหลานเขาอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
เขาแก่แล้วแหละ
เจ็ดสิบ
ประมาณ
เอาละครับ ตอนนี้ได้พิกัดคนชื่อเครือในละแวกนี้มาอีกหนึ่งคนแล้ว ใช่ไม่ใช่ ไม่รู้ แต่ที่รู้คือต้องไปดู ไปสอบถาม เผื่อว่าเครือนี้จะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญของภารกิจเรานะครับ
ชุมชนอู่ทอง จัดสรรเหนือหมู่สิบบ้านหัวนาล่าง
หมู่สิบเหรอ
หมู่สิบบ้านหัวนาล่าง ก็ยังเป็นเขตของหัวนาอยู่
ใช่เครือนั่นหรอ
หมู่สิบ ซอยนี้ก็หมู่สิบแต่ว่าเมื่อกี้ของเราเลยไปอีกนะ
อ๋อนั่นหมู่บ้านหัวนา เฮ้ยอย่าตันนะ
เออแต่ว่าแม่เขาบอกว่าเครือนี้ยังมีชีวิตเนี่ย
เออ
แต่ว่าเครือแม่พี่โก้แกเสียแล้วใช่ป่ะ
จะใช่ไหมล่ะ อ๋อเออเออเครือนั้นเสียชีวิตไปแล้วคนละเครือกัน
เออ
เนี่ยเหรอ ฮอดแล้วเหรอ
อาจจะฮอดละ
สวัสดีจ้า แม่พี่ชื่อเครือเหรอ
แม่พี่ชื่อเครือไหม
ใช่
ใช่
อ๋อ
เข้ามาตามห้าคนแม่
พี่
พี่เข้ามาตามห้าคน
แม่เครือ แม่เครือสวัสดีครับ แม่ขออนุญาตนะมีลูกชายอยู่คนหนึ่งอายุสามสิบสองปีเขาขอให้เต้ยเนี่ยช่วยตามหาแม่ให้หน่อย เขาไม่รู้เลยว่าแม่เขาเป็นคนบ้านเกิดที่ไหนแม่เขาชื่อไก่นะแต่ว่า แม่เขาเนี่ยเคยมามีแฟนใหม่ ที่เป็นลูกของคนชื่อยายเครือ ชื่อลูกชายเขาเนี่ยชื่อตุ๊ก แม่มีลูกชายชื่อตุ๊กไหม ไม่มีอ่ะ คำตอบที่รอลุ้น คุณแม่ตอบคำเดียวสั้นๆ ไม่มี งานนี้ จะไปต่อยังไงล่ะครับเนี่ย ลูก ลูกชายคนนี้ชื่อปอน
ชื่อชื่อปอน อายุสามสิบต้นๆเองปอนเนี่ยเขาตามหาแม่แม่เขาชื่อไก่ชื่อเล่นชื่อไก่ มีแฟนชื่อตุ๊กลูกยายเครืออะไรอย่างเงี้ยครับคุ้นไหม ไม่มีเลยเหรอแล้วยายไก่ที่มีลูกชื่อต่ายอายุสักยี่สิบกว่าๆมีไหม ลูกผู้หญิงชื่อต่าย ไม่รู้จักเลย
อ๋อแม่อันนั้นปะ
ใครใครใคร
พี่ตุ๊กยายใกล้อ่ะ
มาแล้วครับ เบาะแสที่เรารอคอยนอกเหนือจากคำปฏิเสธ ลูกสาวยายเครือร้องอ๋อใจทีมงานนี่ฟูขึ้นมาทันทีเลยล่ะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตุ๊กยายไก่ตุ๊กผู้หญิงผู้ชาย
ฮะ
ตุ๊กผู้ชายปะ
ตุ๊กผู้ชาย
ต้องห้ามตาในปะ
เดี๋ยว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 
ใช่ปะ
เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวก่อน
ใคร
ใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนอ่ะ
ใครตุ๊กไหน ตุ๊กนี่ลูกใคร
หนูก็ไม่ก็ก็เมื่อก่อนอะก็คือหมายความว่าเขาอะก็คือแบบว่าแม่จำได้ป่ะแม่ที่ว่า
อ๋อ
เขายังไงวะที่เขาอยู่หัวหนานู้นละมั้งน่าจะใช่อันเดียวกัน
อุ้ยอยู่หัวนาอ่ะโอเคชุมชนหัวนาถูกต้องเป็นผู้ชายชื่อตุ๊กมีเมียชื่อไก่
ใช่เออ เออ เออ
ฮะ
อันนี้เข้าเขาไหม
เออเออหนูก็เคยแล้วเขาก็มีญาติพี่น้องใช่ไหม
อ่ะ เขามีลูกชื่อต่ายอะไรอย่างเงี้ยมั้ยยี่สิบกว่ากว่า
อืม
พี่ถ้าเออมาสามเกินสามข้อแล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเหรอ
เออ
แม่ใช่ไหมที่ว่าไอเนี้ยที่ว่าที่ตาไหนไปทำบ้านพี่ตุ๊กอะแม่พี่ตุ๊กไอ้แจ็คอะ
ตุ๊กแจ็คอีก
ใช่ไหม
งั้นไปถามได้ไหมเดี๋ยวนะ
ไปถามได้ไหมตุ๊กนี้
เออเนี่ย
ไหนไหนหลังไหน
อยู่ที่ไหน
ตาไหน
ฮะ
เนี่ยเนี่ย
ต้องถามตาคนนี้ว่าอะไร
เออตาคนเนี้ย
ถามว่า
ถามไปถามหน่อย
ถามว่าอ่ะ
นาย
แม่แม่
พี่ตุ๊กตาไก่อะพี่ตุ๊กยายไก่อะ
ตุ๊กยายไก่เหรอ
พ่อสวัสดีคร
ตุ๊กยายัไก่เหรอ
บ
พ่อสวัสดีนะครับ หนูชื่อเต้ยนะพ่อนะ
สวัสดีครับ
มีลูกชายเขาจะตามหาแม่
ใครอะ
แม่ชื่อไก่นะ
ไก่อะนะ
ใช่เขาบอกว่าแต่ก่อนเนี่ย แม่เคยพามาบ้านมาเที่ยวบ้านพ่อใหม่ พ่อใหม่ชื่อตุ๊ก
อ๋อ
อ๋อแล้วพ่อรู้จักไหมคนชื่อตุ๊กที่มีเมียชื่อไก่เนี่ย
รู้
แล้วคนชื่อตุ๊กเขามีแม่ชื่ออะไร
ตุ๊กแม่ชื่ออะไรแม่เขาจะอยู่แถวนี้
หรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยายใกล้ที่ตายไปแล้วนะตาไหนใช่ป่ะ
ฮะ
ฮะ
ยายใกล้ที่ตายแล้วนะ
ฮะ
ฮะ
ไม่ตาย
ไม่ตาย
คนละไก่
อ้าว แม่ มาทำให้ตกใจเล่นๆแล้วก็จากไปซะอย่างนั้น แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะข้อมูลตอนนี้ตาในบอกว่ามีคนชื่อตุ๊กที่มีเมียชื่อไก่ แต่ชื่อแม่ของพ่อตุ๊กนี่ยังไม่ชัดเจนครับ เอาเป็นว่าเมื่อก้าวผ่านพ้นคำปฏิเสธมาหลายต่อหลายครั้ง ถึงจุดนี้ได้มีลุ้นกันบ้างแล้วครับ
แล้วตาตุ๊กนี่อยู่ไหนพ่อจ๋า
ที่ไก่แม่ ฮะ
ตาตุ๊กอยู่ไหนตอนนี้
เอาตุ๊กไม่ได้อยู่ในกับแม่ไปเลย ตุ๊กไม่ได้อยู่ไกลๆอ่ะ
ตุ๊ก
อ่าเขาอยู่ไหนกันตอนเนี้ย
เออเออเออหนูไม่รู้
อ๋อไม่รู้
ใช่เนี่ยที่มาตามหาเนี่ยมาตามหาคนชื่อตุ๊กกับไก่นี่แหละ
อ๋อ
แต่ว่าถามไปถามมามาถามเจอพ่อนี่ไงพ่อพ่อน่าจะรู้จากคนชื่อตุ๊กกับไก่ว่าเขาอยู่ไหนอะไรเงี้ย
รู้แต่ มาอยู่พัทยาด้วยนะ
หาพัทยาเลยเหรอ
เออ
แล้วแล้วตรงนี้มีญาติเขาอยู่ไหม
ญาติเขาเหรอ
จ้ะ
ญาติเขาไปอยู่คนนึงอยู่หัวนานู่น
หัวนาใครชื่ออะไร
นะ ชื่ออะไร
เออ พี่ชายตุ๊กมัน
พี่ชายพ่อตุ๊กตุ๊กผู้ชายถูกไหมครับ
พี่ชาย
ใช่
อ่าโอเคชื่ออะไร
มีเมียชื่อไก่เหรอ
เนี่ยชื่อไก่
เขามีลูกด้วยกันไหม หรือลูกติดเมียอะไรเงี้ย
มี ก็มีมีลูกผู้หญิงคนนึง
ชื่อ
ชื่ออะไรจำไม่ได้แล้ว ไอ้ลูกไอ้ไก่มันชื่ออะไรวะ
ฮะ
เออชื่อตาย
ฮะ
มันจะใช่นะ
อายุเท่าไหร่อายุประมาณเท่าไหร่
ยี่สิบถึงปะ
ฮะ
โอเคพ่อ
นี่หนูลุ้นนะเนี่ยพ่อ
พ่อคนชื่อตุ๊กเนี่ยเขามีพี่ชายอยู่หัวนาพี่ชายเขาชื่ออะไรพ่อ
เออเออเออ
ชื่อชาย
ตาชายเป็นพี่ชายตาตุ๊ก
ชื่อชาย
เออ
เฮ้แต่เมื่อกี้เราไปถามหาคนชื่อตุ๊กหัวนานู้นไม่เห็นมีเลยเนาะ
เออชื่อชายเหรอ ชื่อบ้านหัวนาเหรอพ่อ
อ่า
เออนั่นนะสิหมู่อะไรล่ะ
แล้วออกไปแล้ว ก่อนก่อนถึงก่อนถึงโรงเรียนหัวนา
ลุงนายก็อยู่แถวบ้านอีเน็ตที่ลุงนายไปถามมา
ตาเล็กพี่ตุ๊กอีกเดี๋ยว
แต่แรกมันตายหายไปแล้วมันหายไปได้แน่
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้งงว่าชาวบ้าน
เดี๋ยวพ่อบ้านหัวนาที่เข้าตรงเซเว่นน่ะเหรอ
ให้เบาะแสมาเยอะเกินได้ไปหาสอทอโกะมา
อ๋อ
เออแถวแถวนั้นไหม
ใช่ไหมตรงสอทอโกะไหม
เอออยู่ใกล้ๆกันไม่ห่างกันนะบ้างหรอก
ใกล้ๆกัน
งั้นเราต้องกลับไปหาแม่ราตรี
สอทอโกะ
อ่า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 
ต้องถามสอทอโกะอะ
ว่า
โกะบ้านตาเล็กอยู่ที่ไหน
บ้านตาเล็ก
ตาเล็กตาเล็กเป็นอะไรกับคนชื่อตุ๊ก
เป็นพ่อมัน แต่แต่ว่าตายไปแล้วนะตาเล็กอะ
ตาเล็กเป็นพ่อของตาชายกับตาตุ๊ก
เออ
อ่ะโอเคตาเล็กเป็นพ่อของตาชายกับตาตุ๊ก
อ๋อ หากว่าเป็นพ่อตุ๊กแม่ไก่ตามที่ตาในให้ข้อมูลตอนนี้ทั้งสองคนก็ย้ายไปอยู่ที่จังหวัดชลบุรีครับ
พัทยาก็จังหวัด
งานนี้ทีมงานเลยต้องย้อนกลับไปที่บ้านหัวนาอีกครั้งเพื่อไปสอบถามพี่ชายของพ่อตุ๊กให้ชัดๆว่าพ่อตุ๊กแม่ไก่บ้านนี้ใช่บุคคลที่เรากำลังตามหากันอยู่หรือเปล่า ลุ้นเอาใจช่วยกันต่อในตอนต่อไปนะครับ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้